เราได้เพิ่มข้อจำกัดไปยังบัญชีของคุณ บัญชีส่วนตัวและบัญชีแฟนเพจ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำพร้อมกันได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบสถานะบัญชีก่อนเลยนะครับ ขั้นตอนแรกไปที่แดชบอร์ดมืออาชีพครับ อันนี้คือโปรไฟล์ของแฟนเพจนะครับ หลังจากนั้นไปที่คำว่าคำแนะนำเพจครับ หลังจากนั้นนะครับจะสังเกต 2 กรณีครับ เพจของคุณละเมิดกฎบางข้อกับเราไม่สามารถแนะนำเนื้อหาของเพจคุณได้นะครับ เราตรวจสอบสถานะแรกก่อนครับ ก็คือเพจของคุณละเมิดกฎบางข้อนะครับ ไปที่คำว่าตรวจสอบเนื้อหาครับ จะสังเกตไหมครับว่าเพจของคุณตกอยู่ในความเสี่ยงนะครับ สีแดงนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีการแสดงนะครับว่ามีการกระทำเนี่ยตั้งแต่ 8 เดือน 5 เดือนนะครับ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบ 5 เดือนก่อนว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ เช็คดูครับ ก็เป็นเนื้อหานะครับ แล้วก็มาดูคำว่าสิ่งนี้มีผลกับคุณอย่างไรนะครับ เช็คได้เลยครับ อย่างแรกครับก็คือลดการเผยแพร่ของเพจของคุณนะครับ แล้วก็การจำกัดผู้ดูแลแฟนเพจครับ แล้วก็การลบเพจของคุณออก นั่นหมายถึงว่ามีโอกาสลบเพจของคุณออกได้เช่นกันครับ ในกรณีแบบนี้นะครับ ไปเช็คอีกสถานะหนึ่งได้เลยครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เห็นไหมครับ คอนเทนต์นี้สร้างขึ้นเมื่อวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ปีที่แล้วนั่นเองนะครับ แบ็กกลับก่อนครับ เดี๋ยวมาดูอีกสถานะหนึ่งนะครับ คือเราไม่สามารถแสดงเนื้อหาของคุณได้นะครับ เพจของคุณได้ มาคลิกคำว่าตรวจสอบเนื้อหาได้เลยครับมีอะไรบ้างครับ อย่างแรกคือลบโพสต์นะครับ แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อหาที่แนะนำได้นะครับ แล้วก็นี่มาดูเนื้อหาคอนเทนต์ต่างๆนะว่ามีอะไรผิดบ้าง ผมอยากให้ดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ทำไมเพจนี้ถึงมีการยอมให้มีการละเมิดอยู่ใน 1 วัน 5 วัน 6 วัน แล้วก็ 3 สัปดาห์ 1 เดือนที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวมาตรวจสอบ 1 เดือนที่ผ่านมาก่อนครับว่าทำอะไรไปบ้าง และมีผลอะไรกับแฟนเพจคุณบ้างครับ คลิกไปได้เลยครับ อย่างแรกนะครับ โพสต์นี้อาจขัดต่อแนวทางของเราเกี่ยวกับเนื้อหาที่แนะนำนะครับ เป็นรายละเอียดต่างๆ เป็นรูปนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ ผลกระทบนะครับ การที่เพจของคุณเนี่ยแชร์เนื้อหาที่อาจขัดต่อแนวทางของเรา อาจจะส่งผลทำให้เนื้อหานั้นไม่ได้รับการแนะนำต่อผู้คน แล้วก็ส่งผลต่อความสามารถในการแนะนำเพจของคุณ แล้วก็ลดการเผยแพร่ของเพจนะครับ แต่การละเมิดจะไม่จุดจุดจุดนั่นหมายถึงว่า 1 เลยทำให้เพจของคุณถูกลบออก นั่นหมายถึงว่าเนื้อหาเนี้ยไม่ทำให้เพจของคุณถูกลบออกนั่นเอง ก็คือส่งผลกระทบต่อกลุ่มเพจหรือโปรไฟล์อื่นๆที่คุณจัดการ นั่นหมายถึงว่าการกระทำแบบนี้ไม่ส่งผลกับกลุ่มที่คุณเป็นผู้ดูแล เพจที่คุณเป็นผู้ดูแล และโปรไฟล์อื่นๆที่คุณจัดการอยู่นั่นเองนะครับ ต่อไป การทำให้บัญชีส่วนตัวของคุณถูกจำกัด นั่นหมายถึงว่าสถานะแบบนี้นะครับจะไม่ทำให้บัญชีส่วนตัวของคุณเนี่ยถูกจำกัดหรือปิดการสร้างรายได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้นั่นเองนะครับ และวิธีการดำเนินการให้ดูนะครับ คลิกให้ดูก่อน มีแค่ลบโพสต์แล้วก็จัดการผู้ดูแล เห็นไหมครับ มีแค่ 2 สถานะเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวมาย้อนกลับกันก่อนครับว่า ตอนนี้บัญชีของเรามีปัญหาอะไรบ้างเกี่ยวกับแฟนเพจนะครับ ย้อนกลับกันก่อนครับ ไปที่สถานะของเพจก่อนนะครับ เช็คก่อนว่าเป็นไงบ้าง แน่นอนครับ ติดแดงนะครับ ติดแดงนั่นหมายถึงว่าเพจของคุณตกอยู่ในความเสี่ยงนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ มาดูไม่มีข้อจำกัดสถานะบัญชีไม่มีข้อจำกัดจริงไหมลองคลิกดูนะครับ โอเค นี่คือการสลับโปรไฟล์ อันนี้อาจจะต้องทำรายละเอียดในเรื่องของโปรไฟล์ ตรงนี้ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติม แนะนำทักเข้ามาหรือพิมพ์เข้ามานะครับ อันนี้ผมจะแจ้งไว้ว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนเป็นการดูสถานะบัญชีของโปรไฟล์หลักนั่นเองครับ โอเคครับ ต่อมาฟีเจอร์พิเศษนะครับ แนะนำถูกระงับ เห็นไหมครับ เขาขึ้นไว้เลยครับว่าแนะนำเนี่ยถูกระงับมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเช็คกันเลยครับ คลิกเข้าไปไหมครับ ก็จะแจ้งมา 2 สถานะว่ามีการระงับหรือละเมิดอะไรก็คือหน้าแรกนั่นเองนะครับ โอเคครับ ต่อมาครับ ย้อนกลับกันก่อน มาดูคำว่าการสร้างรายได้ถูกจำกัด นั่นหมายถึงว่าแฟนเพจนี้ถูกจำกัดการสร้างรายได้ หรือว่าหลายๆ คนที่เจอปัญหาอยู่ที่ไม่สามารถสร้างรายได้ได้ เกิดจากสถานะเพจแบบนี้ครับ ดูครับ การสร้างรายได้เดี๋ยวเราคลิกไปพร้อมกันเลยครับ เห็นไหมครับ ความสามารถในการสร้างรายได้ของคุณถูกจำกัดนะครับสิ่งนี้หมายความว่าอย่างไรนะครับ คือคุณไม่สามารถสร้างรายได้จากดาวได้ณขณะนี้ คุณไม่สามารถสร้างรายได้จากโฆษณาในเรียวได้ในขณะนี้ แล้วก็คุณไม่สามารถสร้างรายได้จากโปรแกรมสมาชิกได้ในขณะนี้นะครับ แต่ว่าข้อจำกัดต่างๆ ในการแก้ปัญหาหรือการตั้งค่าต่างๆ ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมนะครับ ผมแนะนำว่าพิมพ์เข้ามาหรือคอมเมนต์เข้ามา เพราะอันนี้อาจจะยาวนิดนึงในการอธิบายรายละเอียดนะครับ อันนี้เราขอให้ทุกคนเนี่ยรู้แค่นี้ก่อนว่าถูกจำกัดการสร้างรายได้นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิกกลับนะครับ แบ็กกลับไปนั่นเอง โอเค มาดูอีกอย่างนะครับ เห็นไหมครับ เพิ่มเติมเกี่ยวกับเพจของคุณ อย่างแรกคือการจัดการผู้ดูแล ตัวช่วยการควบคุม แล้วก็การอัปเดตอื่นๆ ในเรื่องของการจัดการผู้ดูแลนะครับ หรือว่าการตัวช่วยควบคุมเนี่ย รายละเอียดตรงนี้ผมต้องบอกเลยว่ารายละเอียดตรงนี้นะครับ เป็นการตั้งค่าแก้ไขที่ Facebook เพิ่มขึ้นมาอาจจะไม่เกิดผลใดๆกับเพจเลยก็ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เราจะควรแก้ปัญหายังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาฟังไปพร้อมกันเลยครับ
Love Me Love My Cat รับออกแบบสินค้าสัตว์เลี้ยงทุกประเภท รับสกรีนเสื้อยืดลายสัตว์เลี้ยงตัวโปรดของคุณ ป้ายชื่อปลอกคอสัตว์เลี้ยง บัตรประชาชนสัตว์เลี้ยง บันทึกข้อมูลสำคัญของสัตว์เลี้ยง สั่งซื้อวันนี้ รับส่วนลดพิเศษ 3% By Love Me Love My Cat.
อย่างแรกเลยนะครับก็คือการตรวจสอบเนื้อหาการโพสต์การเขียนคอนเทนต์ต่างๆว่าเขียนถูกต้องหรือไม่การโพสต์ถูกจำกัดหรือไม่หรือโพสต์ไปผิดมาตรฐานชุมชนหรือเปล่าตรงนี้ควรแก้ไขจากจุดแรกเลยครับ 2 คือลบโพสต์หรือแก้ไขเนื้อหาคอนเทนต์ต่างๆที่ผิดไปเพราะเห็นไหมครับว่ามีการกำหนดระยะเวลาอยู่เพราะอย่างลูกศิษย์ผมบอกเลยว่าการที่คุณจะลบโพสต์การแก้ไขเนื้อหาต่างๆต้องดูก่อนว่ามีระยะเวลานานหรือไม่และคอนเทนต์ที่จะปรับต้องปรับแบบไหนต้องลบรูปไหนวิดีโอไหนเพราะลบผิดอาจทำให้เพจของคุณถูกลดการมองเห็นมากขึ้นก็ได้แล้วอีกอย่างครับโพสต์ดีๆที่คุณสร้างขึ้นอาจจะทำให้คุณเนี่ยสูญเสียลูกค้าหรือคนรู้จักไปเพราะว่าการลบโพสต์ก็ได้ครับ ข้อที่3ครับการถูกบล็อกหรือแจ้งรายงานสถานะย้อนหลังบอกเลยว่าเสี่ยงมากๆครับความเสี่ยงนะครับนั่นหมายถึงว่าอาจทำให้คุณลดการมองเห็นหรืออาจจะพิจารณาระงับบัญชีหรือถูกบล็อกที่รุนแรงมากกว่าก็ได้ผมจะบอกลูกศิษย์เสมอนะครับว่าการที่คุณเนี่ยลบโพสต์ทันทีเพราะว่าโดนย้อนหลังแน่นอนครับย่อมมีผลกับเพจของคุณโดยตรงแน่นอนแต่การลบผิดอาจเปลี่ยนเพจที่ดีๆกลายเป็นเพจที่ไร้คุณภาพได้เช่นกันตรงนี้ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะครับว่าอย่างน้อยที่สุดเราต้องดูเนื้อหาก่อนว่าควรจะลบไหมคอนเทนต์เป็นยังไงบ้างเพราะถ้าลบไปเนี่ยอาจจะทำให้เพจของคุณถูกลดการมองเห็นมากขึ้นก็ได้ครับ ข้อที่4ครับรายงานสถานะเพจตรงนี้เลยนะครับว่าจำเป็นที่จะต้องรายงานสถานะผมแนะนำเลยว่าเป็นรูปรวมไปถึงข้อความที่จะต้องรายงานเป็นภาษาอังกฤษจะให้ผลลัพธ์ที่ดีมากกว่าครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากรู้ว่ารายงานยังไงบ้างไปดูวิดีโอเก่าๆของเราได้เลยหรือลิงก์ใต้คลิปวิดีโอของเราครับเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้เลยนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยดูวิดีโอของเราว่าทำยังไงบ้างเดี๋ยวเรามีแนะนำให้ดูครับ ข้อที่5ครับอันนี้สำคัญมากๆนั่นก็คือห้ามกระทำผิดซ้ำไม่ว่าคุณจะโพสต์แชทแชร์รวมไปถึงแสดงความคิดเห็นที่ผิดซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆจากถูกบล็อกธรรมดาระงับธรรมดาอาจจะถูกปิดเพจหรือระงับการใช้งานบัญชีโปรไฟล์ผู้ดูแลไปเลยก็ได้ครับตรงนี้ผมบอกลูกศิษย์ผมเสมอว่าถ้าหากไม่อยากถูกบล็อกระงับหรือถูกลดการมองเห็นไปมากกว่านี้แน่นอนครับห้ามทำผิดแน่นอนเลยเพราะการทำผิด1ครั้งภายในระยะเวลา90 วันอาจเปลี่ยนสถานะบางสิ่งที่คุณเจอไปเป็นปิดหรือบล็อกรวมไปถึงระงับทุกๆบัญชีที่คุณมีอยู่ณปัจจุบันก็ได้ครับ ข้อที่6ครับ หลายคนคิดว่าการรอแค่การกลับมาของบัญชี ภายในระยะเวลาไม่นานอาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้ แต่ในบางครั้งการรออย่างเดียวนะครับจำไว้เสมอนะครับ ทุกๆ ครั้งที่คุณไม่ดำเนินการใดๆ ในระยะเวลาที่เร็วที่สุด สั้นที่สุด Facebook หรือ Meta อาจจะมองว่าคุณมีเจตนากระทำผิด หรือคุณถูกลดการมองเห็นไปทุกๆวัน ต่อให้คุณมีผู้ติดตามหลักล้าน หลักแสน หลักหมื่น อาจจะมีการมองเห็นเพียงแค่หลักสิบหรือหลักร้อยได้เช่นกัน เพราะการรอคอยที่ดีต้องรอคอยอย่างถูกจังหวะและเหมาะสมครับ ผมจะบอกลูกศิษย์เสมอครับว่าการรอคอยไม่ใช่วิธีการที่ดีที่สุด แต่การรอคอยอย่างถูกจังหวะเป็นวิธีการที่ดีมากกว่าครับ ต่อมาครับ เราพูดถึงบัญชีโปรไฟล์ของแฟนเพจไปแล้ว เดี๋ยวเรามาตรวจสอบสถานะบัญชี ข้อจำกัดบัญชีของ Facebook กันบ้างว่าบัญชี Facebook ส่วนตัวมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันได้เลยครับ อันนี้คือบัญชี Facebook ส่วนตัวนะครับ เหมือนกันครับ ไปที่คำว่า Dashboard มืออาชีพครับ ไปที่การแนะนำโปรไฟล์ครับ เห็นไหมครับว่าบัญชีนี้การแนะนำโปรไฟล์สีเขียวเลย แนะนำได้เห็นไหม ไม่มีผลใดๆเลยนะครับ ถ้าคุณไม่รู้นะครับ แต่ผมอยากให้คุณไปเช็คคำว่า สถานะโปรไฟล์ก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เช็คกันได้เลยครับ คลิกไปได้เลย เห็นไหมครับว่าการแนะนำโปรไฟล์ที่แนะนำได้ อาจถูกซ่อนสถานะโปรไฟล์ที่เขาไม่ได้แจ้งคุณไว้นะครับ นั่นก็คือติดเหลืองเห็นไหมครับ และการดำเนินการที่คุณได้กระทำเนี่ยส่งผลอะไรบ้างครับ ผลกระทบโปรไฟล์หรือเนื้อหาของคุณนะครับ ก็คือคุณไม่สามารถเชิญผู้คนให้กดถูกใจเพจนี้ได้นะครับ อาจจะไม่ได้แจ้งว่าเพจอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือข้อจำกัดเห็นไหมครับ และมีข้อจำกัดใดๆบ้างนะครับ ตรงนี้เขาจะแจ้งสถานะบัญชีไม่มีข้อจำกัดเห็นไหมครับ แต่น่ากลัวนะ การไม่มีข้อจำกัดจริงหรือไม่ให้ไปดูที่ฟีเจอร์พิเศษครับ อย่างแรกครับ คลิกคำว่าแนะนำได้เลยครับ โอเค เป็นยังไงบ้าง เห็นไหมครับว่ามีการแนะนำโปรไฟล์ได้ แต่เดี๋ยวเรามาตรวจสอบสถานะอื่นๆไปพร้อมกันนะครับ ไปที่สถานะโปรไฟล์ครับ ไปที่เห็นไหมครับ ตรงนี้ใครนี่ชอบมากๆเลย นั่นก็คือการสร้างรายได้กำลังใช้งานด้วยเป็นไงบ้าง คลิกไปได้เลยครับอ้าวสถานะโปรไฟล์ของคุณกำลังใช้งานการสร้างรายได้อยู่นะครับ เห็นไหมครับ ดีมากๆเลย การสร้างรายได้ได้จริงหรือเปล่านะครับ ไปที่สถานะโปรไฟล์อีกครั้งครับ เห็นไหมก็จะย้อนมาที่หน้าเดิมอยู่ดี แล้วก็ไปที่คำว่า Market Place นะครับ คลิกได้เลยครับโอเคคุณมีสิทธิ์การเข้าถึง Market Place โดยสมบูรณ์ครับ เนื้อหาการสร้างรายได้แล้วก็ Market Place เห็นไหมครับ ยังใช้งานได้อยู่ แต่จริงหรือไม่ ผมให้คลิกย้อนไปครับ อย่าลืมนะว่าฟีเจอร์สีเหลืองย่อมมีผลกับบัญชีของคุณ คงไม่เพียงแต่การกดเชิญไม่ได้นะครับ เดี๋ยวคลิกย้อนกลับก่อนครับ โอเค ย้อนไปก่อนนะครับ ผมให้เช็คสถานะบัญชี แต่อยากให้ทุกคนเห็นคำว่าการสร้างรายได้ ว่ามันเป็นไปได้จริงหรือไม่ครับ โอเค เดี๋ยวย้อนไปที่โปรไฟล์ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เหมือนเดิมครับ ไปที่คำว่า Dashboard มืออาชีพครับ และไปที่ ยอดเงินที่ได้รับเห็นไหมครับเขาให้กรอกข้อมูลภาษีเท่านั้นเห็นไหมครับบัญชีนี้มี60กว่าเหรียญละนะครับแล้วก็มีบัญชีสร้างรายได้เยอะไปหมดเลยนะครับอันนี้เรากำลังแก้อยู่นะครับก็อันนี้ให้เป็นดูเป็นตัวอย่างนะครับใครที่อยากรู้เพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับแต่ตอนนี้เราให้คุณเช็คสถานะเฉยๆว่าบัญชีเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้คือข้อมูลแล้วก็การสร้างรายได้ที่เกิดขึ้นจริงจาก Facebook นะครับใครอยากรู้เพิ่มเติมคอมเมนต์มาได้ทักมาได้นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นควรทำยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยครับข้อแรกครับโพสต์นะครับก็คือการตรวจสอบเนื้อหาการโพสต์คอนเทนต์หรือเนื้อหาต่างๆที่อาจจะผิดมาตรฐานชุมชนนะครับว่าควรที่จะเช็คสถานะดีๆเพราะการที่คุณโพสต์ในโปรไฟล์ส่วนตัวหรือการใช้โปรไฟล์ของคุณโพสต์ไปยังเพจกลุ่มต่อให้คุณเป็นเจ้าของก็ตามถ้าอะไรที่ผิดอาจจะทำให้คุณถูกบล็อกระงับและอาจจะส่งผลถึงแฟนเพจได้เห็นไหมครับที่เขาแจ้งว่าไม่สามารถเชิญผู้คนไปยังเพจได้หรืออาจจะเจอสถานะที่ว่าไม่สามารถเปลี่ยนชื่อเพจได้เช่นกันครับ ข้อที่2ครับ ลบเนื้อหาโพสต์คอนเทนต์หรือรูปภาพใดๆก็ตามที่คาดว่าอาจจะผิดมาตรฐานชุมชนออกจาก Facebook ของคุณกลุ่มที่คุณโพสต์รวมไปถึงแฟนเพจของคุณที่คุณดูแลอยู่ครับแต่ผมบอกลูกศิษย์เสมอนะครับต่อให้เราเป็นเจ้าของอะไรที่ผิดและทำผิดพลาดถ้าคุณโพสต์ไปแล้วคุณไปเปลี่ยนแปลงเนื้อหาก่อนที่ถูกบล็อกหรือระงับแน่นอนว่าคุณจะไม่ถูกบล็อกฟีเจอร์หรือคุณสมบัติเพิ่มเติมจากการถูกบล็อกที่เป็นอยู่ก็ได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วระยะเวลาเป็นสิ่งสำคัญลูกศิษย์ผมถ้าแก้ไวส่งผลกับบัญชีไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook ส่วนตัวรวมถึงกลุ่มที่คุณดูแลอยู่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ Market Place ที่คุณขายสินค้าเช่นกันครับ ข้อที่3ครับถ้าโดนย้อนหลังล่ะบางคนนะครับอันนี้ยังดีนะครับบางครั้งเนี่ยเขาอาจตรวจสอบสถานะบัญชีหลังจากการที่ผมเนี่ยแก้บล็อก Facebook ดู Facebook รวมไปถึงสถานะ IG หรือแพลตฟอร์มต่างๆครับการถูกย้อนหลังนะครับตอนนี้ตรวจสอบได้ถึง10ปีนั่นหมายความว่าการที่คุณถูกบล็อกย้อนหลังเนี่ยอาจจะเป็นการตรวจสอบสถานะบัญชีโดย AI และเขาอาจจะพิจารณาว่าบัญชีของคุณกระทำผิดไปนานแล้ววิธีการง่ายที่สุดลบก็ได้แต่การแก้ไขเนื้อหาอาจจะทำให้ผิดมาตรฐานชุมชนหรืออาจจะไม่ส่งผลใดๆกับบัญชีโปรไฟล์ของคุณเลยก็ได้ครับแต่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าลูกศิษย์ผมลบผิดชีวิตเปลี่ยนเพราะการลบบางครั้งเนี่ยเมื่อมีการตรวจสอบสถานะบัญชีแล้วคุณลบไปเป็นคอนเทนต์ที่ดีมากอาจจะทำให้ลูกค้าไม่ซื้อสินค้าหรือไม่ไว้ใจเพจของคุณก็ได้นะเพราะฉะนั้นเลือกคอนเทนต์ให้ดีและวิเคราะห์ให้ดีว่าอะไรควรลบไม่ควรลบเพราะการลบผิดอาจทำให้บัญชีทั้ง3บัญชีที่คุณดูแลอยู่หายไปตลอดกาลก็ได้ครับ ข้อที่ 4 ครับรายงานสถานะโปรไฟล์แฟนเพจก็รายงานได้โปรไฟล์ส่วนตัวก็รายงานได้ IG ก็รายงานได้ถ้ารายงานผมแนะนำไปแล้วว่าควรเป็นภาษาอังกฤษและมีรูปภาพประกอบเสมอเพื่อสร้างความมั่นใจว่าคุณไม่ได้รายงานโดยที่ไม่มีข้อมูลนะครับแล้วก็การรายงานสถานะเป็นภาษาอังกฤษย่อมดีกว่าภาษาไทยนะครับแต่การรายงานตรงนี้ผมทำวิดีโอไว้แล้วถ้าใครอยากรู้นะครับอย่างที่แจ้งไปครับว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอของเราได้เลยนะครับ ข้อ 5 ครับการทำผิดซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆเพราะคิดว่าเราก็ทำเป็นปกติก็คิดว่าเราแชร์เป็นเรื่องธรรมดาก็คิดว่าเราโพสต์เป็นประจำก็คิดว่าเนื้อหานี้ที่เราเคยโพสต์ที่เราเคยแชร์ไม่เคยถูกบล็อกอย่าลืมนะว่า Facebook มีการอัปเดตตลอดเวลาบางข้อไม่เคยผิดเมื่อก่อนปัจจุบันอาจจะผิดก็ได้เพราะฉะนั้นการทำอะไรซ้ำๆบ่อยๆอาจส่งผลถึงบัญชีโปรไฟล์แฟนเพจและกลุ่มที่คุณดูแลอยู่มากกว่าที่คุณคิดก็ได้ครับ ข้อที่ 6 นะครับการรอคอยนะครับอาจจะทำให้บัญชีของคุณนะครับถูกบล็อกหรือระงับบัญชีมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้เพราะว่า AI แล้วก็ Meta เขามองว่าคุณมีเจตนากระทำผิดเพราะฉะนั้นแล้วถ้ารอคอยที่ดีที่สุดคือรอคอยและดำเนินการอะไรไปบ้างเพื่อให้บัญชีของคุณครับมีความเคลื่อนไหวและดึงการมองเห็นเพิ่มขึ้นเพราะบางบัญชีนะครับมีผู้ติดตามเป็นหลักล้านแต่พอปล่อยระยะเวลาไว้อย่างเดียวและไม่โพสต์ไม่แสดงเนื้อหาอาจจะเหลือผู้ชมแค่หลักสิบก็ได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วการรอคอยที่ดีที่สุดคือการรอคอยและดำเนินการใดๆไปด้วยครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับนั่นคือการตรวจสอบสถานะบัญชีแฟนเพจและบัญชีโปรไฟล์รวมถึงเทคนิคและวิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะครับแต่เราไม่สามารถทำในสิ่งที่ผิดให้ถูกได้แต่เราสามารถเลี่ยงวิธีการที่จะถูกบล็อกหรือระงับบัญชีได้รวมไปถึงแก้ปัญหาบัญชีโปรไฟล์และแฟนเพจอย่างถูกต้องอย่างถูกวิธีได้เช่นกันครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับใครก็ตามนะครับที่ชอบวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็อยากปรึกษาสอบถามไม่ว่าการตลาดออนไลน์แก้บล็อกสถานะบัญชีต่างๆนะครับสามารถคอมเมนต์หรือทักเข้ามาได้เลยเรารับดูแลการตลาดออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok Line OA Line Business แล้วก็ Google Ads นะครับแล้วก็รวมไปถึงแก้สถานะบัญชีต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook IG หรือบัญชีใดๆก็ตามนะครับที่คุณมีปัญหาอยู่ณขณะนี้สามารถคอมเมนต์เข้ามาหรือทักเข้ามาสอบถามเราได้ครับถ้าใครชอบวิดีโอดีๆแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาปรึกษาสอบถามเราได้รวมไปถึงกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ผมใหม่ที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ